กล่องลังนะคะลังใส่ของนะคะที่มาส่งเนี่ยแล้วก็มาเจาะรูเป็นหัวสิงโตนะคะพร้อม
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
ขอให้ร่ำรวยเฮงเฮงเฮงนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ตุ้งแช่ตุ้งตุ้งแช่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  ตุ้งแช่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 
ตุ้งแช่ตุ้งแช่ซินเจียยู่อี่เชียมาหัวฉายขอให้เป็นร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอให้เป็นความสุขด้วยค่ะ ตุ้งแช่ตุ้งแช่
จุ้งแช่อาจุ้งแช่อาจุ้ง
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ขอให้มีความสุขอีกรอบหนึ่งนะคะ
ร่ำรวยร่ำรวย
ตุ้งแช่ ซินอียู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ขอให้มีความสุขรวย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 นะคะ ตุ้งแช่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 
ก็ของเล่นนะคะก็สามารถที่จะประดิษฐ์จากของเหลือใช้ได้นะคะนี่ผ้านี้นะคะเป็นผ้ายางคลุมของนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ตกแต่งเมื่อปีใหม่นะคะ กล่องลังนะคะลังใส่ของนะคะที่มาส่งเนี่ยแล้วก็มาเจาะรูเป็นหัวสิงโตนะคะ พร้อมกับของเล่นเด้งดึงเด้งดึงแบบนี้นะคะ ถูกใจมาแล้วตุ้งแช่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 
ไปก่อนไปเลย ไป ตุ้งแช่ตุ้งแช่
ถูกใจซินเจียยู่อี่สิ
อะไรอะแม่เจียยู่อี่ ขอให้มีความสุขรวยๆนะคะ
ไงก็สุขสันต์วันตรุษจีนนะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขีสุขีเฮงเฮงตลอดปีนะคะ บ๊ายบายค่ะ